สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะพ้นเวลาตี 4เนาะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติจ้า แนวทางของวันที่28จ้า วันที่28เนาะเดือน1 2568จ้า หุ้นดาวโจนส์เช้าจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่28จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่25ที่ผ่านมาแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะต้องมาสรุปผลกันก่อนเนาะจ้า สำหรับดาวโจนส์ของวันที่25ที่ผ่านมาจะเด่น2ตัว2กับ3จ้ะวิ่งลูด3ตัวบนคือ4 2 5สำหรับ2 5บ่พลาดจะมาตรงๆเลยแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะเน้น24กับ28จะบนเข้ามา2 5จ้า เด่น2หลุด2มา2ตัวล่าง8 2 8 2เข่า28จะสำหรับล่างมาเน้นๆสำหรับดาวโจนส์วันที่25ปังจะเด้งบนล่างเลย สำหรับล่างนี่คือเน้นๆเลยเด่น2หลุด2ของเรามาเด้งๆจ้า อันนี้คือผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่25ที่ผ่านมาจากแนวทางของเราถือว่าสุดปังเกินคาดเกินต้านจ้ะโอ้โห มาแรงแซงทางโค้งจ้ะสำหรับ แนวทางของเรานี่42นี่42ก็มาอยู่เนาะ4224แต่ว่ามาอยู่ผิดตำแหน่งจ้ะโอ้โหมาได้ทุกอนูจริงๆสำหรับแนวทางของเราเนาะจ้ะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นะจ๊ะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจจะฝากด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ๊ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ๊ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้ะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้จะมีหลากหลายแนวทางจะบ่ว่าสิเป็นหุ้น สำหรับสายหุ้นก็คือหุ้นนิเคอิ หุ้น ฮั่งเส็งจ้าหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะสายหุ้นของเฮาจ้า สำหรับแนวทางฮานอยลงให้2สูตรเนาะมัดรวมกับแยกน้อยจากแนวทางลาวพัฒนากับลงให้2สูตรจากรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันที่28เนาะจ้ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทาง ให้เนาะ สำหรับดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะปิดไป2วันมื้อนี้เปิดมาวันแรกของสัปดาห์แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อะไรก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะนอกจากรอบ วันนี้ให้ไปที่เด่น เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้โห มื้อนี้แนวทางของไอ้จอยยังติด3อยู่ เด่น3รูด3นี่คือคำนวณได้ตลอดเลยหลายวันติดแล้วเนาะ แต่อย่าเบิ่งแค่3ตัวเดียวเด้อจ้ะเพราะว่าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว ขึ้นอยู่กับความมักความชอบใช้วิ่งใช้รูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จะเด่นวิ่งรูด3กับ4สำหรับ3 3 4 4ก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะ จับคู่เด่น3รูด3คือ3 3 5 3 8 3 9จ้ะสำหรับเด่น4วิรุธ4จับคู่4 3คู่เด่น4 6 4 7 4 8ตามด้วย4 9เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า เด่น4วิรุธ4เน้นไปคู่เด่น43กับ46สำหรับเด่น3วิรุธ3ขอเน้นไปที่37ตามด้วย35เบิ้ลเลขเด่น3344ขอเน้นไปที่เบิ้ล33สำหรับ33ก็เป็นเบิ้ลประจำวันพอดี สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเราวันที่28ตามนี้เลยจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าแนวทางก็อาจจะมีข่าวแล้วก็ มีหลุดเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดสามารถนำไปเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆอีกละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางส่งดีเฮงๆ ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะขอให้แนวทางมาเต็มๆละค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า